สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกคนที่อยู่ทางบ้านก็มาพบกับช่อง เจเจ สิงหราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ดี ไอ วาย นะครับ ให้เป็นขาไม้นะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมา ดี ไอ วาย นะครับ ขาไม้นะครับ ให้ให้เป็นขาแฉนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็ต้องมีชาบหนึ่งใบนะครับ แล้วก็งู มีนวมรองกองสองของชิ้นนะครับ ข้างบนหนึ่งชิ้น แล้วก็ข้างล่างหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นขาไม้องนะครับ ที่การทำนะครับ ก็ให้ เอานวมนะครับมาใส่นวมเอาเป็นนวมแบบนี้นะครับ จะเป็นนวมสีดำๆนะครับ ก็จะเป็นนวมสีดำๆนะครับ ก็เอาใส่ไปเลยนะครับ อ่ะก่อนเราจะใส่นะครับเราก็เอาอันนี้ใส่ไปก่อนนะครับ หรือว่าใครจะเอาแบบ ยางนะครับ แบบยางสวมเข้าไปนะครับ ให้มาสวมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ เอาแฉนะครับมา เอาฉาบนะครับมาครอบ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ มาใส่ในรูเลย แล้วก็หายางอีกอันนึงนะครับ เหมือนฟองน้ำเหมือนกัน ก็เอามาครอบนะครับ ก็เอามาเก็บไว้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมอ่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่องของ เจ เจ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ